สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายวันนี้คุณยายมีบอนสีมาแบ่งปันนะคะไซส์แม่พันธุ์นะคะ อยู่ในไซส์กระถาง6กระถาง5นะคะ ค่าส่งเหมา70 บาทนะคะ F4 ต้นส่งฟรีนะคะ มาดูต้นที่1นะคะ อยู่ในไซส์กระถาง6นะคะมณีล้อมเพชรนะคะ150 บาท ต้นที่2นางรากสดนะป้ายเขียวนะคะ ไซส์โตแล้วนะคะเนี่ยต้นนี้150 บาท F4 กระถางส่งฟรีนะคะ แล้วก็ อมรนะคะ อมรไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะนี่อยู่ในไซส์กระถาง6นะคะ150 บาท วันนี้คุณยายมาแบ่งปันให้ไปเลี้ยงนะคะไซส์แม่พันธุ์นะคะท่านผู้ชมท่านไหนสนใจโทรเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะอันนี้เป็นลูกไม้นะคะเนี่ยลูกไม้หน้าส้มนะคะทรงใบยาว นี่นะคะโตแล้วนะคะสวยมากน้องชอบแดดนะคะถ้าน้องได้แดดน้องจะกัดสีสวยมาเลยนะคะ แล้วก็ต้นนี้มณีสัตบันนะคะ ไซส์โตแล้วนะคะอยู่ในไซส์กระถาง6นะคะต้นนี้150 บาทนะคะมณีสัตบัน น้องเป็นบอนหน้าชมพูนะคะถ้าน้องได้แดด นี่นะคะ แล้วก็มาต้นนี้ เทพจุตินะคะอยู่ในไซส์กระถาง6นะคะ ต้นนี้120 บาทนะคะ สนใจต้นไหนบอกชื่อคุณยายบอกราคานะคะ ต้นนี้เพชรจอมทองนะคะอยู่ในไซส์กระถาง6ต้นนี้250นะคะเพชรจอมทอง แล้วก็เพชรพระนครนะคะ เพชรพระนคร200นะคะ แล้วก็มาต้นนี้สาวนครชัยศรีนะคะนี่ ใบใหม่น้องมาเหลืองทองแล้วนะคะ หัวน้องน่าจะโตแล้วอยู่ในกระถาง8นะคะนี่หนักมากท่านผู้ชมท่านไหนอยากลองไปผ่าหัวดูนะคะ200 บาทนะคะเพราะว่าอยู่ในกระถาง8น้ำหนักเยอะมาก แล้วก็ต้นนี้มณีล้อมเพชรนะคะนี่ ใบใหม่น้องมาสวยเลยนะคะนี่ ไซส์ขนาดนี้นะคะต้นนี้200 บาท แล้วก็มาลูกไม้ต้นนี้นะคะลูกไม้ด่างเปิดๆแบบนี้นะคะ แต่ทรงใบน้องสวยนะคะเนี่ยอยู่ในกระถาง6นะคะ ต้นนี้150 บาทนะคะ แล้วก็ลูกไม้แดงนะคะเนี่ยอยู่ในไซส์กระถาง6ใบโตๆเลยนะคะ150 บาท แล้วก็ไก่สวนแตงนะคะ กระถางนี้อยู่ในไซส์กระถาง6นะคะ ไซส์แม่พันธุ์แล้วต้นนี้250นะคะ ใส่ไก่สวนแตงคุณยายออกมา น้องก็เลยคอตก อันนี้เป็น บอนชมพูนะคะนี่ น้องแบบกัดมาจนแบบ ชมพูแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเคยคอมเมนต์มาบอกคุณยายว่าม่านนางพิมพ์คุณยายไม่รู้จักชื่อนะคะ เป็นบอนโบราณมั้งคะเนี่ยแต่น้องสวยนะคะ ใบใหม่น้องก็มาแล้ว ต้นนี้150 บาทนะคะ สวยมาก แล้วก็มาต้นนี้ ลูกไม้ทองมาลินนะคะ นี่เป็นบอนด่างเหลืองนะคะ อยู่ในไซส์กระถาง6นะคะ นี่โตแล้วนะคะ150 บาท แล้วก็ต้นนี้นะเมืองนนท์ด่างทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ150 บาท แล้วก็พญาขอมดำนะคะ อยู่ในไซส์กระถาง5นะคะพญาขอมดำ ต้นนี้120 บาทนะคะพญาขอม แล้วก็ต้นนี้ลูกไม้นะคะ ลูกไม้ด่างเหลืองนะคะ ด่างเหลืองทอง ต้นนี้150 บาทนะคะ แล้วก็สาวนครต้นนี้120 บาท แล้วก็ลูกไม้ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็120 บาทนะคะ เป็นลูกไม้นะคะ น้องกัดสีโตแล้วนะคะ คุณยายออกมานอกตู้น้องก็เลยคอพับ <laughs> นี่นะคะ เพราะว่าคุณยายถ่ายคลิปตอนบ่าย อากาศร้อนน้องก็เลย คอไม่ค่อยสดชื่น เดี๋ยวพอตกเย็นเดี๋ยวน้องก็สดชื่นเหมือนเดิม เดี๋ยวมาดูบอนในกล่องของคุณยายนะคะ บอนที่ยังมีราคาสูงอยู่นะคะที่ หน้าสวยๆนะคะ ค่าส่งเหมา70 บาทมีแต่ระบบโอนนะคะ คุณยายส่งวันศุกร์นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาดู ต้นนี้นะคะ เท้าทองอิน เท้าทองอินอยู่ในไซส์กระถาง5นะคะ น้อง กัดสีมาแล้วนะคะนี่ ต้นนี้250นะคะ เท้าทองอิน นี่นะคะ บอนโบราณสวยมากนะคะ แล้วกระถางที่2นี่จะ300นะคะ ใบนี้คุณยายออกมาน้องก็เลย คอตกนะคะเนี่ย แต่น้องกัดสีสวยนะคะ เท้าทองอินต้นนี้300นะคะ แล้วก็ ต้นนี้ทองสยามนะคะนี่ หน้าน้องสวยมากเลยนะคะทองทุกใบแต่อยู่ในกระถาง4นะคะ ต้นนี้นะคะทองสยาม ต้นนี้300 บาทนะคะหน้าสวยมาก เอาไปอัพไซส์6น้องจะโตไว แล้วก็ต้นนี้นะคะแม่ฟ้าหลวงนะคะ แม่ฟ้าหลวงอยู่ในไซส์กระถาง4นะคะ500 บาทนะคะ คุณยาย F เข้ามา450นะคะค่าส่งอีก60เป็น510 บาท แต่คุณยายมาแบ่ง500นะคะตอนคุณยาย F มา น้องยังอยู่ในกระถาง3อยู่เลยนะคะยังไซส์ ต้นนิดเดียวนี่คุณยายเลี้ยงมา เป็นอาทิตย์แล้วนะคะเนี่ยน้องโตแล้วก็น้องเปิดหน้ามาทุกใบเลยนะคะ ต้นนี้500 บาทนะคะทองใส่เอ้ย แม่ฟ้าหลวง สวยนะคะแม่ฟ้าหลวงแต่ราคาน้องยังแรงอยู่ แล้วก็มาดูต้นนี้นะคะต้นสุดท้าย ต้นนี้สยามนฤมิตนะคะ สยามนฤมิตอยู่ในไซส์กระถาง6นะคะนี่ใบใหม่น้องมาป้ายลึกมากนะคะนี่ ต้นนี้ 1,000 บาทนะคะเพราะว่ายังมีจำนวนน้อยอยู่นะคะ ไม่ค่อยมีส่วนไหนออกมาแบ่งนะคะมีก็ไซส์ใหญ่กว่านี้ก็ประมาณ 1,400 1,500 นะคะอันนี้คุณยายมาแบ่งปันกระถางนี้ 1,000 บาทนะคะ กระถางนี้คุณยายส่งฟรีนะคะ สยามนฤมิตต้นเดียวนะคะ ที่คุณยายส่งฟรีราคารวมส่ง 1,000 บาทนะคะท่านผู้ชมท่านไหนสนใจ อยากรับน้องไปเลี้ยงนะคะนี่ใบใหม่มาสวยมาก นี่นะคะ สนใจต้นไหนบอกคุณยาย โทรมาไลน์มาเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะส่งวันศุกร์นะคะคลิปนี้คุณยายก็จบไปก่อนมีความสุขสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะสวัสดีค่ะ